OnePlus Nord สอง ห้าจี เผยภาพเรนเดอร์ชัดๆ มาพร้อมกับสเปค หน้าจอ AMOLED Refresh Rate เก้าสิบ เฮิรตซ์ ชิปเซ็ต Dimensity หนึ่งพันสองร้อย และกล้องหลัง สาม ตัว ราคาเริ่มต้นราวๆ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท Samsung Galaxy M ยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบเอ็ด เตรียมเปิดตัวเร็วๆนี้มาพร้อมกับแบตเตอรี่ หกพัน มิลลิแอมป์และกล้องหลัง สาม ตัว เลนส์หลัก สี่สิบแปด ล้านพิกเซล และหน้าจอ Super AMOLED Honor Magic สาม อาจถอดแบบดีไซน์ Mate สี่สิบ Pro มาทั้งรุ่นเลย แต่ใช้ชิปเซ็ตเป็น Snapdragon แปดแปดแปด Plus รองรับ Google Mobile Service สวัสดีครับกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆทาง ไอ ที เป็นประจำแบบนี้ทุกวันในช่วงเช้า ในเวลา แปดนาฬิกาสามสิบ นาทีในข่าวสารดีๆทาง ไอ ที ครับ
What did you expect? No, really.
ก่อนไปชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ช่องของเรา เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกๆวันนะครับ มาที่ข่าวแรกครับ หากไม่มีอะไรผิดพลาด OnePlus Nord สอง ห้าจี จะเป็นการเปิดตัวอย่างเป็นทางการที่อินเดีย ในวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมนี้ ซึ่งในวันที่เราอัพข่าวเนี่ยมือถือรุ่นนี้อาจเปิดตัวแล้วนะครับ แต่เราจะนำมาอัปเดตต่อเนื่องอย่างแน่นอน ซึ่งเป็นธรรมดานะครับในช่วงก่อนการเปิดตัวเนี่ยก็จะมีข่าวหลุดออกมาอย่างต่อเนื่องเลย คราวนี้เรามาสรุปดีกว่าว่า OnePlus Nord สอง ห้าจี เนี่ยมีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับ ภาพเรนเดอร์ชุดใหญ่ที่ถูกเปิดเผยออกมาในสื่อต่างประเทศในอินเดียนะครับเผยให้เห็นถึงตัวเครื่องที่ชัดเจนว่าเจ้าตัว OnePlus Nord สอง ห้าจี มีสีที่สนใจเยอะเลย ไม่ว่าจะเป็นสีเขียววอร์มฟ้าที่เรียกว่า Blue Hearts แล้วก็สีเทานะครับ Grey Serena ทางด้านหน้าและก็ด้านหลังเลย โดยจะมีหน้าจอแสดงผลไร้ขอบจอรูฝั่งกล้องหน้าไว้บนหน้าจอบริเวณมุมซ้ายบนนะครับ และมีกล้องหลัง สาม ตัว ส่วนเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือจะอยู่ที่บริเวณปุ่ม power อยู่ที่ด้านข้างของตัวเครื่องตามลักษณะนิยมนะครับ นอกเหนือจากภาพเรนเดอร์แล้วเนี่ยสื่อต่างประเทศยังเปิดเผยว่าสเปคของตัว OnePlus Nord สอง ห้าจี จะมีหน้าจอเป็น Full AMOLED หกจุดสี่สาม นิ้วความละเอียด Full เอช ดี Plus ทั้งยังมีค่า refresh rate เก้าสิบ เฮิรตซ์ ภายในขับเคลื่อนด้วยชิปเซ็ต MediaTek Dimensity หนึ่งพันสองร้อย พร้อมกับ RAM มาตรฐาน แอล พี ดี ดี อาร์ สี่ เอ็กซ์ และ ROM มาตรฐาน ยู เอฟ เอส สามจุดหนึ่ง แบตเตอรี่ สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์รองรับการชาร์จเร็ว หกสิบห้า วัตต์ ส่วนด้านของการถ่ายภาพ OnePlus Nord สอง ห้าจี จะมีกล้องหน้านะครับความละเอียด สามสิบสอง ล้านพิกเซล กล้องหลัง สาม ตัว เลนส์หลักเป็นของ Sony ไอ เอ็ม เอ็กซ์ เจ็ดหกหก ห้าสิบ ล้านพิกเซล มี โอ ไอ เอส กันสั่น Ultra Wide แปด ล้าน Macro สอง นะครับ ในเบื้องต้นคาดการณ์ว่า OnePlus Nord สอง ห้าจี จะมีให้เลือก สอง รุ่นครับ ได้แก่รุ่น RAM แปด กิก หน่วยความจำ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด สามหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า รูปี หรือประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทครับ แล้วก็หน่วยความจำ RAM สิบสอง กิก ROM สองร้อยห้าสิบหก นะครับ สามหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า รูปี หรือประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพันสี่ร้อย บาท ซึ่งจะมีสีใหม่ก็คือสี Green Wood ด้วยสำหรับการวางจำหน่ายในประเทศไทย อันนี้ต้องรอเพิ่มเติม รอเปิดตัวก่อนนะครับ ไว้ถ้าหากมีข้อมูลมากกว่านี้จะรีบมาอัปเดตเพิ่มเติมกัน ต่อมาที่ข่าวหนึ่งครับ ระยะหลังนี้นะครับ มีข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือ Galaxy เอ็ม ยี่สิบสอง หลุดออกมาให้เราได้ชมกันบ่อยขึ้นนะครับ ราวกับว่าใกล้เปิดตัวแล้วแหละ แต่ล่าสุดนะครับมีข่าวกับ Samsung Galaxy เอ็ม ยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบเอ็ด Edition โผล่มาตัดหน้าแทน พร้อมกับการเปิดตัวและวางจำหน่ายในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมนี้ที่อินเดียด้วยนะครับ ข้อมูลของ Galaxy เอ็ม ยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบเอ็ด Edition ถูกเปิดเผยออกมาที่ร้านค้าออนไลน์ อเมซอน ดอท ไอ เอ็น นะครับ โดยเวอร์ชันล่าสุดที่เขาเปิดเผยมาเนี่ยจะบอกถึงสเปคบางส่วนของตัวโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้ด้วย ไม่ว่าจะเป็นหน้าจอที่ให้มาสดคมชัดนะครับ ที่เป็นแบบ Super AMOLED หกจุดสี่ นิ้วความละเอียด Full เอช ดี Plus แบตเตอรี่ หกพัน มิลลิแอมป์ชาร์จเร็ว สิบห้า วัตต์ และมีเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมืออยู่ที่ด้านหลังของตัวเครื่องด้วย ตัวเครื่องมี สอง สีครับ ก็คือ Charcoal Black แล้วก็ Arctic Blue ด้านของการถ่ายภาพเชื่อว่า Galaxy M ยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบเอ็ด Edition จะมีกล้องหลัง สาม ตัว เป็นเซ็นเซอร์ ISOCELL จี เอ็ม สอง ความละเอียด สี่สิบแปด ล้านพิกเซล Ultra Wide แปด ล้าน และ Depth Sensor ห้า ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้าความละเอียด ยี่สิบ ล้านพิกเซลครับสำหรับชิปเซ็ตหรือหน่วยประมวลผลคาดการณ์ว่าจะเป็น Exynos เก้าหกหนึ่งหนึ่ง Octa Core ความเร็ว สองจุดสาม กิกะเฮิรตซ์ หน่วยประมวลผลเป็น Mali จี เจ็ดสอง เอ็ม พี สาม นะครับ ก็ถือว่าน่าสนใจ ก็ต้องมารอดูการเปิดตัวปุ๊บอัปเดตปั๊บอย่างแน่นอนติดตามช่องของเราได้เลยนะครับ มาต่อที่ข่าวหนึ่งครับ วันก่อนเนี่ยเพิ่งจะมีสเปคของตัว Honor Magic สาม สมาร์ทโฟนระดับ High End หลุดออกมา ล่าสุดนะครับมีสเปคเพิ่มเติมแล้วก็ภาพ render ที่น่าสนใจออกมาด้วยนะครับ เผยถึงดีไซน์เนี่ยว่าเขาจะออกแบบคล้ายๆกับ Mate สี่สิบ Pro ของ Huawei อดีตบริษัทแม่ของเขา คนที่ออกมาปล่อยข่าวหลุดนะครับหรือภาพ render เนี่ยเป็นสื่อต่างประเทศใน Twitter ที่ยอมรับตามตรงนะครับว่าส่วนตัวก็ไม่ค่อยคุ้นเคยกับแหล่งข่าวนี้เท่าไหร่ แต่ก็ไหนๆก็เปิดเผยออกมาแล้วเราเลยนำมาอัปเดตเพิ่มเติมกันนะครับก็บอกว่า Honor Magic สาม เนี่ยจะมาพร้อมกับหน้าจอ AMOLED ขนาด หกจุดเจ็ดหก นิ้ว ความละเอียด Quad เอช ดี Plus Refresh Rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ มาพร้อมกับกล้องหน้านะครับที่มีการเจาะรูเอาไว้เซลฟี่ สอง กล้อง ซึ่งน่าสนใจนะครับ คนที่ผลิตเนี่ยของหน้าจอนะครับจะเป็นแบบ บี โอ อี บริษัทชั้นนำจากจีน และครอบด้วย Gorilla Glass Victus จาก Corning อีกทีหนึ่งนะครับ สเปคด้านในของ Honor Magic สาม ขับเคลื่อนด้วย Snapdragon แปดแปดแปด Plus ตัวใหม่ล่าสุดของ Qualcomm หน่วยความจำนะครับ ห้าร้อยสิบสอง กิกสูงสุด แล้วก็ แรม สิบสอง กิกสูงสุด ซึ่งจาก Twitter ดังกล่าวเนี่ยบอกถึงดีไซน์ของ Honor Magic สาม ที่ค่อนข้างชัดเจนนะครับว่าดีไซน์จะคล้ายกับ Huawei Mate สี่สิบ Pro ยังไงอย่างนั้นเลยก็ว่าได้ ยังไงก็ตามนะครับ Honor Magic สาม เนี่ยให้แบตเตอรี่มา สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์และรองรับการชาร์จเร็วแบบมีสายเนี่ย หกสิบหก วัตต์ไร้สาย ห้าสิบ วัตต์ พร้อมกับ Android สิบเอ็ด ครอบทับด้วย Magic ยู ไอ ห้าจุดศูนย์ ตั้งแต่ซื้อเครื่อง ที่สำคัญก็คือการใช้งานแอปพลิเคชันบริการต่างๆของ Google ได้เหมือนเดิมด้วย ก็ต้องมารอดูกันนะครับว่าทาง Honor Magic สาม รุ่นนี้ถ้ามีการเปิดตัวแล้วจะเป็นอย่างนี้จริงไหมตามข่าวลือ ไว้เปิดตัวเมื่อไหร่มาอัปเดตเพิ่มเติมกันอย่างแน่นอน และนี่แหละครับก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่มาอัปเดตกันในช่วงเช้าวันนี้นะครับ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน กด Subscribe เพื่อติดตามข่าวสารดีๆรีวิวดีและเราต่อไป ช่องเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดไลค์กันด้วยนะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนกับมาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้ได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย